สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับกับช่องโยพันล้าน channel นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมไม่ได้ถ่ายที่ตลาดให้เพื่อนๆดูเนาะ ผมก็จะมาถ่ายบริเวณ ร้านเลยดีกว่าแล้วก็ถ่ายตอนทำน้ำซุป นิดๆหน่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคครับไปเรารีบไปล้างหม้อน้ำซุปกันดีกว่า ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราล้างหม้อน้ำซุปกันแล้วเนาะเราก็จะมาจุดแก๊สกันเพื่อนๆ อ่า จุดแก๊สอ่ะเอากองตั้งให้มันตรงๆ นี่เพื่อนๆมาครับมาจุดแก๊สกัน ครับหลังจากที่จุดแก๊สแล้วเนาะเราก็จะเอาหม้อน้ำซุปมาตั้งกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา อ่า ล้างหม้อน้ำซุปเสร็จแล้วแล้วก็เอาน้ำหม้อน้ำซุปมาตั้งเตาแก๊สแล้วเนาะเราก็จะมาทำการปรุงน้ำซุปกันเพื่อนๆ ผมจะเอาของใส่เป็นบางส่วนไปแล้วเนาะ เราจะเอาน้ำเปล่ามาเติมอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมเอาน้ำสะอาดหรือน้ำเปล่ามาเติมแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมาทำการปรุงน้ำซุปกันเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราปรุงน้ำซุปเสร็จแล้วเนาะก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวรอให้น้ำซุปเดือดก่อนนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูกันว่า มันจะอร่อยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรารอให้น้ำซุปเดือดนั้นเพื่อนๆเราก็จะมาจัดการกับเครื่องปรุงกันทีนี้ ตอนนี้น้ำซุปเราก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆน่าน้ำซุปเดือดแล้ว น้ำซุปเดือดแล้วนะครับแล้วก็ นางเมียผมก็ลงมาแล้ว นี่นะฮะ นางเมียมาแล้ว พร้อมที่จะเปิดหน้าร้านแล้วนะครับเพื่อนๆ แดดร้อนมากเลยเพื่อนๆดูฮะแดดร้อนขนาดนี้ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้พรุ่งนี้เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ